ครับเม็ดนี้19 กะรัต 70 สตางค์นะครับพลอยเกรดดีนะครับมีดาวนะครับกินบ่อเซี่ยงมีดาวนะครับ19 กะรัต 70 สตางค์ครับสนใจก็โทร087-1505601ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยตัวนี้ต่อไปหายากครับเป็นลาย ธรรมชาตินะครับ
แหวนสวยจังเลย
19 กะรัต 70 19 กะรัต 70เป็นลาย เหมือนยันแปดทิศธรรมชาตินะครับ พลอยแดงเก่า
มันน้อยลงด้วยนะ
ลายธรรมชาติ สนใจก็โทร087-1505601 087-1505601ครับ
ดูข้าวของกินดู ข้าว อยู่แป๊บนึง